ก่อนดูคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Happy บันเทิงด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
เป็นไงเป็นไง หล่อไหมหล่อไหม กำลังอัดรายการครับมีคนหล่อๆนะครับนี่ โบ๊ทเป็นไง ยืนโอ้โห ใครหล่อกันวะเนี่ย
หลุดหรอกอ่ะ
ไหนหล่อ โอ้โหมีแต่คนหล่อๆครับ
โอ้โห
เอา
ครับ
กำลังอัดรายการถอนนี่หน่อยถอนนี่หน่อย
วันนี้มาเป็น
นิดเดียว ความหล่อ
บอดี้การ์ดลูกสาวพ่อครับ
นี่เบส โอ้โหนางฟ้าชัดๆวะลูกใครวะ นางฟ้าชัดๆนี่เห็นไหมโอ้มีแต่คนหล่อๆอันนี้ยิ่งหล่อหนักนะครับคนนี้ยังโสดครับใครมีใครจองยัง
ยัง
รับสมัครนี่รับสมัคร
ก็ไปขอแม่เลยครับ
สาวๆในสเปค
ก็ขอแม่เลยครับใครที่อยากจีบ
สาวๆใครอยากเป็นแฟนโบ๊ทไปขอแม่เลยนะครับ <laughs> บ้านนี้หล่อจริงไม่ได้โม้
โอ้นายร้อยก็นายร้อยเถอะกูจะส่งไป
โอ้ย่าเห็นสุดสวยอยากถ่ายกับหลานเลย โอ้โห
ส่งไปร้านเคย
ยายไม่เคยถ่ายครับเวลาพ่อแต่งตัวหล่อๆยายไม่ถ่ายด้วยเนี่ย
โอ้ ผมบังหน้า
คุณนายอ้อยเขา
อะไร
ตรงนี้อะนะ
ฮะ
ติดกระสอบเนี่ยเหรอ
เรา ฝ่ายเบื้องหลังอย่างเดียว
เบื้องหลังนะครับ
เอามา
มันไม่ติดโต๊ะข้างหลังเหรอ
ไม่ตีนไม่ตีนมา
เอา ยายหามุมเอาชอบใจเลยยาย โอ้โห
เออสวย
ใครแตะไม่ได้เลยครับเบสกับตรงๆเนี่ยใครแตะเนี่ยยายออกรบเลย
ยายมองกล้อง อย่าไปมองรุ่น กูลืม อย่าไปมองพ่อ
มองผมมันสดใสที่สุดแล้วเวลาถ่ายรูปอ่ะ
ใช่มันรูปมันจะไม่สวยต้องมอง
อย่าไปมองกล้องมองหน้าสมรักคำสิงเนี่ยฮาแล้ว
ไม่มองแล้วอดสมรักกับขี้เหร่ เดี๋ยวแม่ทำ
เอาไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหจัดฉากเองครับ คุณนายสะอาดจัดฉากเอง
เอามา ตอนเย็นส่ง
เอา เยี่ยม1 2 3
ยิ้มมันแห้งแล้ว
ครับเอา แต่งชุดธรรมดาขี่แล้วมันไม่โลกไม่จำครับ ต้องแต่งชุดนี้ขี่ครับ ขี่ไหวหรือเปล่าวะเนี่ย
ผมขออนุญาตนะครับพ่อ
ฮะ
ขออนุญาตนะครับ
เอาไป โอ้โห นานๆชุดสวยครับแต่งตัวไล่โควิดหน่อยครับ ไปแล้วโน่นนะ อ๋อ จะเอา
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ